One, two, three. 僕らは何回だってきっと、そう何年だってきっと、
สวัสดีค่ะวันนี้ไปไหนคะ
さよならとともに終わるだけ
เที่ยวทุ่งนาเหรอคะ
なんだ。仕方がないよきっと。おかえり思わずこぼれた言葉は違うな。
ผลไม้แดงนี่ไง บกอก
เขาเรียกว่ามะกอกน้ำ
ก่อนน้ำเหรอ เอ้ยปันถือให้หน่อยดิ
อืม อืม
ถือหน่อย
อืม
แล้วมันกินยังไงอะ แทะไปเลยเหรอ
ใช่กัดเลย มันจะเปรี้ยวๆฝาดๆต้องไปจิ้มเกลือ อร่อยอยู่ไหม อืม
อร่อย
<laughs> ปั่นไม่ชอบกินแน่เลย
แม่ไม่พูด
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ทุ่งนาครับ
อันนี้คือต้นมะกอกนะคะ ต้นมันก็ใหญ่อยู่ก็สูงอยู่ แต่แล้ว ตรงที่สูงๆมันก็เยอะอยู่นะ แต่เราก็เก็บตรงที่มันต่ำๆที่เราพอเอื้อมมือ เด็ดได้นะคะ แค่นี้ความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็ก หมดแล้วใช่ไหมครับ ไหนลองชิมให้คุณผู้ชมดูสิครับ
สวยอะครับทุกคน
ดอกมะยาราบ เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
อยากดูค่ะ เปรี้ยว
เปรี้ยวกับฝาดหรือเปล่า ต้องเอาไปจิ้มแจ่วเนาะ โอเคครับ
แจ่วหวานไหมอะหรือว่าเผ็ด
แจ่วก็คือถ้าเราไม่กินเผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่พริกผงแล้วค่อยใส่น้ำตาลใส่เกลือแค่นั้นแหละครับ
นะ
โอเคค่ะ
ผมอยากกินครับ ชอบ รู้จักไหมครับนี่คือมะกอกน้ำครับ
<laughs> ภาษาอีสานเรียกว่าอะไรครับ
ภาษาอีสานเรียกว่า บักแซว
เอาถ้ากินให้อร่อยต้องไปจิ้มกับอะไรครับ
ต้องไปกินกับแจ่วครับ ต้องจิ้มเกลือกับน้ำตาลครับ
ถึงจะแซ่บใช่ไหมครับ
ถึงจะแซ่บครับเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ
โอเคครับ
มาเลย
เว้ย <laughs>
สหายสุรานะครับจากปริพลนาถนะครับผม เจอกันในช่วงที่2ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลาน เรือนรถบรันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พลัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทอ้ายเกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฝันอำพรอ้อนลมชมดาวรวมเด็ดกลางเดือนลมเรามาเล้ามาโลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืน ท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์หยัดยืนอยากขอบและคนอื่นอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงด้วยไทยสหายสุรา อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืน ท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์หยัดยืนยาขอบและคนอื่นอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลัดดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงหรือไทยส หายสุรา
Guana te bana tebu mele ye do ta te re te kre de na ye se nya lo ye sa.